เริ่มจากอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีชิ้น ลูกฟูกพลาสติกสามชิ้น สองชิ้นเนี่ยเจาะรูไว้ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยจะมีตะปูเสียบไว้ นะครับ ตะปูจะเสียบอยู่อย่างนี้ อีกส่วนหนึ่งก็คือขวดนะครับ ก็ก็เป็นขวด ที่ เราตัดตรงส่วนก้นออก นะครับ แล้วก็เจาะรู ตัดตรงส่วนก้นออกเนี่ยครับ นะครับตรงส่วนก้นนี้ตัดออก เสร็จแล้วเจาะรู สังเกตนะครับรู ในภาพอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนัก ก็จะมีรูด้านนี้หนึ่งรู แล้วก็ทะลุไปอีกถึงอีกด้านนี้อีกหนึ่งรูนะครับ รูที่เจาะไว้ก็จะมีเพียงเท่านี้ ส่วนสุดท้าย ก็จะเป็นฝาขวดอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งสังเกตดูตรงนี้เราได้เสียบเสียบไม้แหลมนี้นะครับ ทะลุฝาขวดชิ้นนี้ แล้วตรงนี้เนี่ยมีชิ้นลูกฟูกพลาสติกอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ที่เจาะไว้เพราะว่าถ้าเราใช้ไม้เสียบไปที่ฝาขวดเท่านั้นเนี่ย เขาจะหลุดหลวมได้ง่าย แล้วก็เขาจะรูตรงนี้จะหลวม เราต้องการให้ตัวฝาขวดนี้หมุนตามไม้ชิ้นนี้จึงมีแผ่นลูกฟูกชิ้นนี้ครับ สังเกตนะครับตัดแล้วเนี่ยจะพอดีกับฝาขวดเข้าไปอยู่แล้วหลุดยากนะครับ คือไม่หลุดโดยง่าย เพื่อจะให้เขาตรึงอยู่ลักษณะนี้ ทีนี้ตอนใส่เข้าไปในขวดนะครับ สังเกตนะครับว่าเราจะใช้แผ่นลูกฟูกพลาสติกสองลูกสองแผ่นนี้นะครับกันอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวา เพื่อเวลาเราเสียบไม้ลูกชิ้นเข้าไปแล้วเนี่ยไม้เขาไม่หลุดลองดูนะครับ วิธีเสียบให้เอาด้านด้านยาวนะครับ สอดไปทางรู ดูนะครับ ด้านยาวนี่สอดไปทางรู แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ก็จะต้องอาจจะต้องเลื่อนนิดหน่อย แต่อย่าเลื่อนเยอะมากนะครับเดี๋ยวเขาจะหลวมเพื่อ ให้ฝาขวดเข้าไปอยู่ ให้ฝาขวดเข้าอยู่ตรงนี้ให้ได้นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเขาหมุนได้อิสระละ แล้วก็จะใช้ลูกฟูกพลาสติกอีกสองชิ้นเนี่ยนะครับล็อกไว้เพื่อให้เขาอยู่ตรงกลาง สังเกตนะครับว่าพยายามทำให้ชิ้นลูกฟูก พยายามทำให้ฝาขวดเนี่ยอยู่ตรงกลาง โดยใช้ลูกฟูกพลาสติกทั้งสองชิ้นนี้นะครับ กันไว้ทางด้านซ้ายและด้านขวา อย่าให้แน่นนะครับ ตรงนี้ต้องไม่แน่น เพราะเขาต้องหมุนได้อิสระดูนะครับ ขยับได้นิดหน่อย สังเกตนะครับ ขยับได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ฝาขวดจะต้องอยู่ตรงกลาง ชิ้นสุดท้ายก็คือชิ้นนี้ ถอดตะปูออก ถอดตะปูออกนะครับ แล้วคราวนี้ แทงตะปูจะมีรูเล็กๆรูหนึ่ง ตอนต้นไม่ได้บอกไว้นะครับ เพราะว่าจะเห็นภาพชัดยาก แต่ว่าสังเกตนะครับ จะมีรูต่อจอดอยู่ที่ขวดด้านนี้ ซึ่งเจาะไว้ให้แล้ว จากนั้นก็แทงตะปูทะลุไป แล้วก็ใช้ชิ้นลูกฟูกพลาสติกที่เดิมเคยเสียบอยู่กับตะปูเนี่ยนะครับ เสียบสังเกตดูตรงนี้นะก็จะแน่นนะครับ เขาจะแน่นหน่อย ทีนี้ดูตำแหน่งที่ตะปูอยู่ตะปูเนี่ยจะไปกรีดขอบของฝาขวด เพื่อตอนที่หมุนเนี่ย เห็นไหมครับ ตะปูเขาจะกรีดที่ฝาขวดตรงนี้เราปรับได้นะครับจะให้ตะปูเข้าไปมากน้อยก็ปรับได้แล้วก็จะอยู่อย่างนี้เวลาที่เราหมุนขวด ขวดก็จะเคลื่อนที่อย่างนี้นะครับทิศทางได้เดียวทิศทางเดียวนะครับต้องเป็นนี้ เวลานี้เราแกว่งก็จะเป็นเสียงนี้ เสียงจะดังมากน้อยหรือเป็นเสียงแหลมเสียงทุ้มก็ปรับตะปูเนี่ยครับลองปรับตะปูดูแล้วจะพบว่ามีความแตกต่าง สังเกตนะครับว่าครั้งนี้จะดังขึ้น นั่นเพราะว่า ครูเปลี่ยนมุมตะปู ชิ้นนี้ก็เป็นการเลียนแบบเสียงของจั๊กจั่นนะครับ แต่จั๊กจั่นจริงๆแล้วเขาใช้กล้ามเนื้อท้องนะครับ กระพือเพื่อให้เกิดเสียง แต่เสียงที่เราเกิดนี้นะครับก็เกิดจาก ซี่เล็กๆรอบฝาขวดครับหมุนไปในขณะที่ปลายแหลมของตะปูก็กรีดไปในซี่เหล่านี้ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับจะต้องปรับให้ตะปูอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วก็จะเกิดเสียงได้ ตรงตามที่เราต้องการ ก็คงมีเท่านี้ครับลองไปประกอบเล่นดูนะครับ